สวัสดีครับช่องปุ้ยตี้แฟมิลี่ครับ
สวัสดีครับ ปุ้ยตี้แฟมิลี่
วันนี้เรามาทำอะไร เราจะมาแข่ง
มัน ชุดบาสค่ะ
กัน
นี่
ชุดบาสใครได้คะแนน3คะแนนก่อน3ลูกเป็นคนชนะ
ใช่
และถ้าใครได้น้อยที่สุดจะโดนลงโทษ โอเคไหม
ลงโทษอะไรดีนะ
โดนโทษทำอะไร จะทำอะไรฮะ
โดนหนีมาก่อนหนึ่งที่โอเค
โอเค งั้น เริ่มแข่งกันเลยไปเย้
นี่ค่ะ
กดออฟกดไม่โกงไปอยู่ตรงนี้ ทีด้าอยู่ใกล้ทีด้า
ใครจะโยนคนแรกคะ
ทีด้า
ทีด้า
น้องทีด้า
น้องถอยออกมาเนี่ยคะ
น้องทีด้าค่อยๆนะลูก
ค่อยๆเล็งดีๆ
เป็นหนึ่งช่อง่
หนึ ง เอ้
เอ้
ยลบ
ยอย่าไปเข้าอย่าไปเข้า
ไปต่อข้างหลังคะไปต่อข้างหลังคะป๋า
ตอนนี้พิต้าพิต้าพิต้าลองดูลองดู
เนี่ย เอ้ยไม่ลงไม่ลง
ไม่เข้า
ไปนี่ไปนี่
เลยคือได้ไปอยู่ข้างหลังนะป๋า
ไปหนูอยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้าเอาป๋าจะ ว้าว หนึ่งคะแนน
ช่วยเติมทีด้า
ทีหน้าใกล้ๆเดี๋ยววางโดนตั้งดีๆเล็งดีๆ
ถ่ายแล้วไหมถ่ายแล้วไหม
เล็งดีๆตั้งใจ
ตอนนี้ตาทีด้ามั่ง
โอ้
โอ้
ยเบาๆ
ยไม่เข้า
ต่อ ทีต้า รอบสองรอบสองละ โอ
พี่ตาก็ไม่เข้
้
ไม่เอาเลยค่ะ
า
มือโพมือโพ
ตอนนี้ป่ามั่งป่ามั่ง
โอ้ย
ไม่เข้าจ้า
ทีต่อไปที
เอาน้อง
ทีด้าอยู่ใกล้
ตอนนี้ตาทีด้านะทีด้าทีด้าเร็ว
ทีด้าอยู่ใกล้ดีครับมันอยู่ตรงนี้ตรงทีด้าต้องอยู่ใกล้
ๆเร็ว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 
โดนหน้าที่ถ่ายมาไหนคะ
ไปหลบแล้ว หนึ่งสอง เฮ้ยเบาๆเบา
เกือบเกือบ
ที่เกือบเข้าแล้วไม่เข้าจ้า
ๆ เข้าแล้วเบาๆ
ไม่เข้าตอนนี้พี่ต้าพี่ต้าอ่ะ
หลบแล้วกีตาร์ โอ้โหเล็งดีๆลงดี
โอ้โหพี่ต้าก็ไม่เข้า
ไม่เข้าอะค่ะ
มาดีป๋า เดี๋ยวนะหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะ ชุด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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอ
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
หนูทำที่ได้แล้ว
ตอนนี้ก็ไม่เข้าค่ะคนใหม่ลงแล้วค่ะ
ต่อไปแม่ปุ้ย โอเคมาทีนี้แม่ปุ้ย ทีนี้แม่ปุ้ยนะ หลบ
ท่าไหนก็ได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวดูนะ
เดี๋ยวทีได้หลบแล้ว โอ้ย ไม่มีคนเข้าเลย เร็วเร็วเร็ว
ไปเลยไป
เร็วเร็วเร็ว
สามลูกก่อนใครโดนสามลูกชนะใครเข้าสามลูกก่อนชนะเร็วเร็ว
คุณพ่อหนึ่งนะคะ
โอ้ย
เมื่อกี้ใครป่าไปแล้วหนึ่ง
ป๋าเข้ามาหนึ่งแล้ว
ป๋าหนึ่งจ้า
ได้ โอ้ย
อ๋อป่าแม่
เกือบ
มันแหงนไปปะ
มันต้องอย่างนี้
มัน
ขนาดแหงนยังไม่เข้าเลย
ถ้าอย่างนี้มันจะเข้าง่ายกว่าปะอ่ะ
พอไม่เอา มันต้องอย่างนี้แหละบาส
ทีได้อ่ะโอ้
เฮ้
ย
ย
พิต้า
โอ
มันโย้นกันสูงไปไหมลูก
ยเบาๆสิ
สูงไปแต่เราดูเทคนิคคุณแรก
โอ้โหขนาดใกล้ๆยังไม่ลงเลย อาทีค่อยๆโยนเบาๆลูกเบาๆหนึ่ง โอ
โอ้ย้
ย
พิต้า
อ่ะพี่ตา
เหมือนกว่า
อ่ะ พี่ตาโยนให้ลงโอ้ย
โอ้โหอันนี้ก็ต่ำเกินไป
ไปเอาแม่ปุ้ย
มาตามแม่
โอ้โห ใกล้ๆยังไม่ลงเลย
อย่างนี้มันยากอยู่นะเนี่ย
โอ้โหไม่ลง
ที ละผิดเดท
พี่ปิต้า โอ้โห
ตามแม่มา
เอางี้ละใครลงลูกแรกชนะเลยไป รอบนี้อ่ะ
ไม่ได้ เอาสองลูก
โอ้โหอะไรอ่ะ
โอ๊ยอะไรอ่ะ
แต่ละคน
ใครลงลูกแรกชนะนะคะ
โอ้โห
พี่ต้าเร็วๆเดี๋ยวแม่จะลงรอบนี้แหละจะได้ ชนะจบเกม
อ่ะ ได้เร็ว
เฮ้ย คนนี้
เอา
ขี้โกง
อ้าว ไม่ลงเลย
ไม่ลงเลยค่ะ
อ่ะ เอาไป
แต่ไปตามพี่ลิต้า
เดี๋ยว
โอ้โหมานี่มาป่ายชุดให้ดูมานี่
มา
ให้ป่ายไม่ต้องมาป่ายจะชุดตรงนี้เลย
ไม่ได้ต้อง
มา
ไม่มาแม่เอง
ไปตั้งพี่ล่างก่อน
แม่จะจบเกมนี้ละ
เอาทีล่างก่อน
แม่ยังไม่ได้โยนเลย
แม่ขี้โก
โอ้โห
ง แม่ขี้โกงอ่ะ แม่ขี้โกง
ก็แม่มือยาวอ่ะ
มาให้ป่าชุดบ้างมาให้ป่าชุดบ้าง นี่มานี่หลบนะหลบหนึ่ง
อย่าเพิ่งจ้า
หนึ่ง โอ้โหเฉียดไปนิดเดียว โอเค เล็งดีนะเรามีตัดสินแล้วนะ ใครจะลงชนะโอ้โหพลาด
โอ้ ยยากแล้ว
นั่งลงนั่งรอ น้องทีตรงนี้ใกล้ๆอย่างนี้เล็งดีๆก่อนโยนค่อยๆตั้งใจดีนะหนึ่งสองสาม โอ้โห นี่ดีป่ะ
เอาชิ้นเลย
นะ
เอาไปเลย ทุกคนค่ะนี่มีอันนี้นะ
ยังไม่จบเกม
แต่ไม่จบ
นี่ตอนนี้เอาป่าแล้วให้เอาป่าเป็นคนชนะให้ป่าเอาเข้านะ
ลีลาลีลา
โอ้โห
เย้ ชนะ
สวัสดีครับ
สรุปเกมในวันนี้
ตอนนี้
คุณพ่อชนะค่ะ
ใครมีคนลงคนแรก
ทีด้า
ป้า ป๋าชนะเย้
ใครแพ้
ใครแพ้สามคนแม่ลูกแพ้หมด
ใครขี้โกงโอลี
เฮ้ย โอเคครับงั้นลากัน ไปก่อนวันนี้
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์
เดี๋ยวเจอกันเกมหน้า
กดแชร์
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค ครับบ๊ายบาย
ฝากช่องด้วยนะคะตี้ปุ้ยแฟมิลี่ค่ะ
ปุ้ยแฟมิลี่โอเค
เย
อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
้